สวัสดีครับ เพื่อนร่วมทางที่ยอดเยี่ยมของผม ในการเดินทางเพื่อค้นหาชีวิตที่มีสุขภาพดี และสมบูรณ์แบบ หยุดสักครู่นะครับ ถูกต้องแล้วครับ ณ ช่วงเวลานี้ผมอยากให้คุณทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ร่วมกับผมให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เก็บไว้ในอกกอ แล้วนับในใจ 1 2 3 คุณทราบไหมครับว่าในช่วงเวลาสั้นๆ เพียง 3 วินาทีที่เพิ่งผ่านไปนั้น ภายในร่างกายของคุณกำลังเกิดสงครามเงียบๆขึ้นนับพันล้านครั้ง มันคือสงครามระหว่างพลังชีวิตของเซลล์กับความชราภาพ ระหว่างการเยียวยาตามธรรมชาติกับความเสียหายที่เกิดจากสิ่งแวดล้อม จากอาหาร และจากความกังวลในชีวิตประจำวัน น่าเศร้าที่ด้วยจังหวะชีวิตที่เร่งรีบ ในปัจจุบันบางครั้งเรากำลังโยนทลายกำมือหนึ่งเข้าไปในเครื่องจักรที่ซับซ้อนของตัวเราเอง โดยไม่ตั้งใจทำให้มันเกิดสนิมและแก่เร็วเกินกว่ากฎเกณฑ์ของธรรมชาติ วันนี้ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เพื่อมาเทศนาทฤษฎีที่ว่างเปล่า หรือเล่านิทานเพ้อฝันให้คุณฟัง ผมอยู่ที่นี่เพื่อมอบแผนที่ให้คุณมอบกุญแจทองคำที่ถูกซ่อนไว้ เป็นความลับที่นักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจากฮาร์วาร์ด ออกซฟอร์ด หรือสถาบันโภชนาการที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ต่างต้องยอมรับนับถือ นั่นคือความลับเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพจากห้องครัวเล็กๆของคุณเอง ด้วยวัตถุดิบ 3 อย่างที่ผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องมี แต่มีน้อยคนนักที่จะรู้วิธีใช้มันอย่างถูกต้อง เพื่อเปลี่ยนมันให้กลายเป็นยาวิเศษ นั่นคือกระเทียมน้ำผึ้งและมะนาว หากคุณคิดว่ากระเทียมมีไว้แค่ผัดผัก มะนาวมีไว้แค่ชงเครื่องดื่มดับกระหาย คุณกำลังพลาดขุมทรัพย์ที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมสุขภาพของคุณไปตลอดกาล ผมสัญญากับคุณว่า หากคุณอดทนนั่งอยู่กับผมจนถึงนาทีสุดท้ายของเรื่องราวนี้ คุณจะไม่เพียงแต่เข้าใจว่าทำไม แต่คุณจะรู้วิธีการอย่างละเอียดทีละขั้นตอน เพื่อลงมือทำยาอายุวัฒนะนี้ด้วยตัวเอง และเป็นพิเศษเพื่อตอบแทนความอดทนของคุณ ในตอนท้ายของวิดีโอผมจะมอบของขวัญแห่งความรู้ที่ประเมินค่าไม่ได้ให้คุณ นั่นคือแผนการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกัน 30 วัน แบบฟรีๆ เพื่อให้เราสามารถส่งต่อสิ่งดีๆนี้ไปยังผู้คนได้มากขึ้น โปรดช่วยมอบไลค์และแชร์วิดีโอนี้ตอนนี้เลยนะครับ การกระทำเล็กๆของคุณอาจเป็นทางรอดให้กับใครบางคนที่กำลังสิ้นหวังในการค้นหาสุขภาพที่ดีอยู่ข้างนอกนั่น เรามาเริ่มการเดินทางครั้งนี้ ด้วยการไปเยี่ยมชมเกาะเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความลึกลับที่ตั้งอยู่กลางทะเลในกรีซอ นั่นคือเกาะอิคาริยอ ผู้คนเรียกที่นี่ว่าเป็นเกาะที่คนลืมความตาย ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ แต่มันคือเรื่องจริง ที่นี่โรคมะเร็งเป็นแนวคิดที่แปลกประหลาด โรคความจำเสื่อมแทบจะไม่มีอยู่จริง และการได้เห็นคุณปู่คุณย่าอายุมากกว่า 100 ปี ที่ยังคงปีนเขา ทำสวน หัวเราะอย่างสดใส เป็นเรื่องปกติเหมือนการกินข้าว นักวิทยาศาสตร์ได้ไปที่นั่น พวกเขาพลิกหินดูทุกก้อน ตรวจสอบแหล่งน้ำทุกแห่งเพื่อหาคำตอบ และคุณรู้ไหมครับว่าพวกเขาพบอะไร พวกเขาค้นพบว่าความลับไม่ได้อยู่ที่พันธุกรรม แต่อยู่ที่นิสัยการกินในแต่ละวัน ในเมนูอาหารของผู้คนที่อายุยืนยาวเหล่านั้น มักมีการผสมผสานของกระเทียม น้ำผึ้ง และมะนาวอยู่เสมอ แต่เรื่องราวไม่ได้หยุดอยู่แค่ภูมิปัญญาชาวบ้าน วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ได้เข้ามาไขรหัสความมหัศจรรย์นี้แล้ว มาพูดถึงนักรบคนแรก กระเทียม หัวเล็กๆ แต่ทรงพลัง บางทีหลายคนในที่นี้อาจจะทำหน้าย่นเพราะกลิ่นฉุนของมัน แต่ขอร้องเถอะครับ อย่าเพิ่งรีบเกลียดมัน เพราะกลิ่นนั้นคือเสียงเรียกแห่งชีวิตในปี 2013 งานวิจัยที่น่าตกตะลึง ซึ่งตีพิมพ์ในวารสารเภสัชวิทยาระหว่างประเทศ ได้พิสูจน์แล้วว่าสารสกัดจากกระเทียมแก่มีความสามารถในการลดความดันโลหิตตัวบน ในผู้ที่มีความดันโลหิตสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เทียบเท่ากับยาแผนปัจจุบันราคาแพง ความมหัศจรรย์นี้มาจากสารประกอบที่มีชื่อว่าอะลิซิน จำชื่อนี้ไว้นะครับ อะลิซิน มันเหมือนกับกองทัพทำความสะอาดที่ขยันขันแข็ง แทรกซึมเข้าไปในทุกซอกทุกมุมของหลอดเลือด กวาดล้างคราบไขมันเลว ทำให้ผนังหลอดเลือดนุ่มนวล ช่วยให้กระแสเลือดของคุณไหลเวียนได้อย่างราบรื่นเหมือนลำธารที่สดชื่น ป้องกันความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจวายตั้งแต่ต้นตอ ไม่เพียงแค่นั้น มหาวิทยาลัยการแพทย์หนานจิงยังได้นำเสนอหลักฐานที่หนักแน่นว่า การกินกระเทียมสดอย่างสม่ำเสมอ สามารถลดความเสี่ยงมะเร็งปอดได้ถึง 44% นั่นคือตัวเลขที่พูดแทนทุกอย่าง ยืนยันว่ากระเทียมไม่ใช่แค่เครื่องเทศ แต่มันคือองครักษ์ที่ซื่อสัตย์ที่สุดในการปกป้องทุกเซลล์ของคุณ แต่กระเทียมหากอยู่ตามลำพังบางครั้งก็รุนแรงและโดดเดี่ยวเกินไป มันต้องการเพื่อนร่วมทางเพื่อแสดงพลังสูงสุด และนั่นก็คือน้ำผึ้ง ผมอยากให้คุณแยกแยะให้ชัดเจน น้ำผึ้งไม่ใช่น้ำตาล หากน้ำตาลขัดขาวคือศัตรูที่ก่อให้เกิดการอักเสบ น้ำผึ้งดิบแท้บริสุทธิ์ก็คือราชาแห่งการต้านการอักเสบ นักวิจัยที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดในปี 2020 ได้ทำการตรวจสอบอย่างเป็นระบบในวงกว้าง และสรุปว่าน้ำผึ้งเหนือกว่าวิธีการรักษาทั่วไปอย่างชัดเจนในการรักษาการติดเชื้อทางเดินหายใจ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดอยู่ที่ปฏิกิริยาทางเคมี น้ำผึ้งมีโพลีฟีนอลจำนวนมาก ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง เมื่อคุณผสมน้ำผึ้งกับกระเทียม คุณกำลังสร้างสภาพแวดล้อมการถนอมอาหารตามธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบ น้ำผึ้งจะโอบอุ้มกระเทียมไว้ ป้องกันไม่ให้สารหญ้าที่มีค่าในกระเทียมสลายไป พร้อมทั้งกระตุ้นกระบวนการหมักตามธรรมชาติ ซึ่งช่วยเพิ่มกิจกรรมทางชีวภาพขึ้นอีกหลายเท่าตัว และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเพื่อเติมเต็มภาพแห่งสุขภาพนี้ก็คือมะนาว หลายคนเข้าใจผิดว่ามะนาวเปรี้ยวขนาดนั้นจะทำลายกระเพาะ แต่ความจริงทางวิทยาศาสตร์กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ตามวารสารโภชนาการคลินิกของอเมริกา มะนาวมีซิเตรตสูง เมื่อเข้าสู่ร่างกายผ่านกระบวนการเผาผลาญ มันจะสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นด่าง ช่วยป้องกันการก่อตัวของนิ่วในไต โดยการห่อหุ้มผลึกแคลเซียมไว้ ไม่ให้พวกมันเกาะตัวกัน ยิ่งไปกว่านั้น วิตามินซีที่อุดมสมบูรณ์ในมะนาว คือวัตถุดิบหลักเพื่อให้ร่างกายสังเคราะห์คอลลาเจน คุณอยากให้หลอดเลือดยืดหยุ่น ผิวพรรณตึงกระชับ ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแกร่งใช่ไหม วิตามินซีในมะนาวคือคำตอบครับ แล้วเราจะผสมผสาน 3 สุดยอดอาหารนี้ให้ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ได้อย่างไร นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังให้ดี เพราะ 90% ของผู้คนกำลังทำผิดทำให้ความพยายามสูญเปล่า ขั้นตอนนี้ต้องการความละเอียดและความเข้าใจ ไม่ใช่แค่การจับทุกอย่างมาผสมกันง่ายๆ ขั้นตอนแรกและเป็นขั้นตอนชี้เป็นชี้ตาย คือการเตรียมกระเทียมเพื่อปลุกอะลิซิน ให้คุณเตรียมกระเทียมกลีบเล็กประมาณ 15 กลีบ ยิ่งเป็นกระเทียมไทยกลีบสีม่วงยิ่งดี ปอกเปลือกให้สะอาด หากกระเทียมสะอาดอยู่แล้วอย่าล้างน้ำ แต่ถ้าจำเป็นต้องล้าง ให้เช็ดให้แห้งสนิท เพราะน้ำคือศัตรูที่ก่อให้เกิดเชื้อรา ตอนนี้ให้หยิบมีดขึ้นมาแล้ว ทุบกระเทียมแต่ละกลีบให้พอแตก จำไว้นะครับว่าต้องทุบให้แตก อย่าสับจนเละและอย่าปล่อยไว้ทั้งกลีบ ทำไมต้องทุบ เพราะอะลิซินไม่มีอยู่พร้อมในกระเทียม มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเซลล์กระเทียมแตกออก ทำให้สารตั้งต้น2ตัวมาเจอกัน และนี่คือความลับของผู้เชี่ยวชาญ หลังจากทุบแล้วคุณต้องพักกระเทียมทิ้งไว้ในอากาศในที่ร่มเป็นเวลา 15 นาทีพอดี นักเคมีเรียกช่วงเวลานี้ว่าเวลาทอง ใน 15 นาทีนี้ปฏิกิริยาของเอนไซม์จะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงที่สุดเพื่อสร้างปริมาณยาปฏิชีวนะตามธรรมชาติสูงสุด หากคุณรีบนำไปปรุงหรือนำไปดองทันที คุณได้ทิ้งสรรพคุณทางยาไปส่วนใหญ่แล้ว ขั้นตอนที่ 2 คือกระบวนการหมักในน้ำผึ้ง ให้คุณเตรียมโหลแก้วที่ฆ่าเชื้อสะอาดแล้ว ห้ามใช้โหลพลาสติกหรือโลหะเด็ดขาด เพราะกรดในกระเทียมและน้ำผึ้งอาจทำปฏิกิริยากับโลหะจนเกิดสารพิษ ใส่กระเทียมที่ทุบและพักไว้ครบ 15 นาทีลงในโหล จากนั้นเทน้ำผึ้งแท้ลงไป อัตราส่วนทองคำคือ กระเทียม 1 ส่วน ต่อน้ำผึ้ง 3 ส่วน หรือแค่เทน้ำผึ้งให้ท่วมกระเทียมจนมิด น้ำผึ้งที่มีแรงดันออสโมติกสูง จะดูดน้ำออกจากกระเทียม สร้างสภาพแวดล้อมที่แบคทีเรียตัวร้ายไม่สามารถอยู่รอดได้ แต่แบคทีเรียตัวดีกลับเติบโตได้ดี ปิดฝาโหลและเก็บไว้ในที่ร่มและเย็น หลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง ในช่วง 2-3 วันแรกคุณจะเห็นฟองอากาศผุดขึ้นมา อย่าตกใจครับ นั่นเป็นสัญญาณที่ดี แสดงว่าโหลนกระเทียมของคุณกำลังมีชีวิต กระบวนการหมักกำลังดำเนินไป ในแต่ละวันให้ขยันเปิดฝาโหลนนิดหน่อยเพื่อระบายแก๊สแล้วเขย่าเบาๆ เพื่อให้น้ำผึ้งเคลือบให้ทั่ว หลังจากผ่านไปประมาณ 2-3 สัปดาห์ เมื่อคุณเห็นกลีบกระเทียมเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอำพันใส จมลงสู่ก้นโหลและกลิ่นฉุนลดลงอย่างมาก นั่นคือเวลาที่ยาวิเศษเสร็จสมบูรณ์แล้ว และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 คือวิธีที่เรานำมันเข้าสู่ร่างกายในทุกเช้าเพื่อสร้างปาฏิหาริย์ทุกเช้าเมื่อตื่นนอน ในขณะที่ท้องยังว่าง ให้คุณรินน้ำอุ่นใส่แก้ว จำให้แม่นนะครับว่าต้องเป็นน้ำอุ่นประมาณ 35-40 องศาเซลเซียส ซึ่งเทียบเท่ากับอุณหภูมิร่างกายอย่าใช้น้ำเดือดจัด เพราะความร้อนสูงจะฆ่าเอนไซม์ที่มีค่าจนหมด และอย่าใช้น้ำเย็นจัด เพราะจะทำให้กระเพาะหดเกร็ง ในแก้วน้ำอุ่นนั้น ให้คุณตักน้ำผึ้งดองกระเทียม 1 ช้อนชา ตักมาทั้งส่วนน้ำและเนื้อกระเทียม 1 กลีบ ถ้าคุณกินไหว คนให้เข้ากัน จากนั้นบีบน้ำมะนาวสดลงไป 2-3 หยด หรือใส่เลมอนฝานบางๆ ทั้งเปลือกลงไปสัก 1 หรือ 2 ชิ้น น้ำมันหอมระเหยจากเปลือกมะนาวก็ดีต่อจิตใจมากๆเช่นกันครับ ตอนนี้ให้นั่งลงและค่อยๆจิบน้ำแก้วนี้อย่างผ่อนคลาย สัมผัสรสหวานละมุนของน้ำผึ้ง รสเปรี้ยวอ่อนๆของมะนาว และความเผ็ดร้อนเล็กน้อยของกระเทียมที่ผสมผสานกัน เมื่อกระแสน้ำอุ่นนี้ไหลลงสู่หลอดอาหาร มันจะเคลือบชั้นปกป้องเหยื่อบุกกระเพาะอาหาร ปลุกระบบย่อยอาหาร กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้เพื่อขับล้างสารพิษที่สะสมมาตลอดคืนอันยาวนาน เพียงประมาณ 15 นาที หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกถึงกระแสพลังงานที่ไหลผ่านร่างกาย จากปลายเท้าขึ้นสู่ศีรษะ เลือดลมไหลเวียน หัวใจตื่นตัว สมองแจ่มใสอย่างน่าประหลาด โดยไม่ต้องพึ่งกาแฟเข้มๆสักแก้ว หากคุณรักษานิสัยนี้ไว้อย่างสม่ำเสมอ จะเกิดอะไรขึ้น หลังจาก 1 สัปดาห์ คุณจะรู้สึกท้องไส้เบาสบาย อาการท้องอืดอาหารไม่ย่อยจะหายไป หลังจาก 1 เดือน ลองมองในกระจก คุณจะเห็นผิวพรรณของคุณสดใสออมชมพูขึ้น รอยคล้ำจางลงด้วยเลือดที่ถูกฟอกให้สะอาด และหากคุณไปตรวจเลือด อย่าแปลกใจถ้าหมอจะชมว่าค่าไขมันในเลือด คอเลสเตอรอลของคุณกำลังดีขึ้นในทุกๆวัน คุณกำลังสร้างกำแพงเมืองที่แข็งแกร่ง เพื่อปกป้องตัวเองจากไวรัส แบคทีเรีย และความชรา อย่างไรก็ตาม ในฐานะคนที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและความซื่อสัตย์เป็นอันดับแรก ผมก็ต้องมีถ้อยคำจากใจถึงคุณ แม้ว่านี่จะเป็นอาหารจากธรรมชาติ แต่ร่างกายของแต่ละคนคือจักรวาลที่แตกต่างกัน ผู้ที่กำลังใช้ยาละลายหลิ่มเลือดจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ เพราะกระเทียมมีฤทธิ์ทำให้เลือดเจือจางเล็กน้อย ซึ่งดีมากสำหรับคนปกติ แต่ต้องระวังเมื่อใช้ร่วมกับยา ผู้ที่มีอาการปวดกระเพาะเฉียบพลัน ควรดื่มหลังจากรองท้องด้วยอาหารสักหน่อย เพื่อให้ร่างกายค่อยๆ ปรับตัว และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเทวดาตัวน้อยที่อายุต่ำกว่า 1 ขวบ ห้ามใช้น้ำผึ้งเด็ดขาด เพราะระบบย่อยอาหารของทารกยังไม่สมบูรณ์พอที่จะจัดการกับสปอร์ตตามธรรมชาติที่มีอยู่ในนั้น เพื่อนครับ สุขภาพไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือการเดินทาง และในการเดินทางนั้น ไม่มียาวิเศษขนาดใดที่มีค่าไปกว่าความสม่ำเสมอและความเข้าใจของตัวคุณเอง โหระกระเทียมดองน้ำผึ้งที่มุมครัว แม้จะดูเล็กน้อย แต่มันบรรจุภูมิปัญญาแห่งยุคสมัย เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความรักที่คุณมีให้กับตัวคุณเองและครอบครัว อย่ารอจนกว่าเครื่องจักรจะพัง จนกว่าโรคร้ายจะมาเคาะประตูแล้วค่อยเริ่มหวาดกลัว จงลงมือทำตั้งแต่วันนี้ ผมรู้ว่าฟังดูง่ายแต่ทำยาก ชีวิตที่ยุ่งเหยิงจะพัดพาเราไป ดังนั้นเพื่อเพิ่มแรงผลักดันให้คุณ ผมได้รักษาสัญญาของผมแล้ว ผมได้ทุ่มเทเรียบเรียงเอกสารพิเศษที่ชื่อว่าแผนที่ 30 วันชุบชีวิตร่างกาย ในนั้นไม่เพียงแต่มีสูตรกระเทียมน้ำผึ้ง แต่ยังมีเมนูอาหารละเอียดทุกมื้อ เครื่องดื่มแต่ละชนิดเพื่อล้างพิษร่างกาย ทั้งหมดนี้อ้างอิงจากพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำที่สุด ผมขอมอบมันให้คุณแบบฟรีๆ เหมือนเป็นของขวัญจากใจ เพื่อรับมันคุณเพียงแค่ทำเรื่องง่ายๆเพียงอย่างเดียว เลื่อนลงไปที่ช่องคอมเมนต์และพิมพ์คำว่าฉันเลือกสุขภาพดี ถูกต้องครับ แค่คำว่าฉันเลือกสุขภาพดี ทีมงานของผมจะส่งลิงก์ดาวน์โหลดเอกสารล้ำค่านี้ไปถึงมือคุณ หากการแบ่งปันด้วยความตั้งใจของผมในวันนี้ มอบความคุ้มค่าให้คุณแม้เพียงเล็กน้อย มอบความเชื่อมั่นในพลังของธรรมชาติให้คุณได้บ้าง ก็ขอโปรดมอบไลค์ให้ผมสักหนึ่งไลค์ กดติดตามช่องและกดที่กระดิ่งเล็กๆ ข้างๆ เพื่อที่เราจะไม่พลัดหลงกัน โปรดแชร์วิดีโอนี้ให้พ่อแม่ให้คู่ชีวิต ให้เพื่อนที่คุณรัก ใครจะรู้การแบ่งปันเล็กๆ ของคุณในวันนี้ อาจช่วยให้ใครบางคนข้างนอกนั้น มีชีวิตที่มีความสุขขึ้น สุขภาพดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่เลือกที่จะเชื่อมั่น ขอให้คุณมีวันใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง ร่างกายที่ยืดหยุ่นแข็งแรง และจิตวิญญาณที่สงบสุข สวัสดีครับ และพบกันใหม่ในเรื่องราวสุขภาพครั้งต่อไป